สถานีตำรวจท่องเที่ยวตากกำแพงเพชรจัดประชุมเพื่อถ่ายทอดนโยบายและปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
ณ บริเวณสถานีตำรวจท่องเที่ยวตาก เขตเทศบาลนครแม่สอด พลตำรวจโทนิทัศน์ ลิ้มสิริพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวมอบหมายให้ พลตำรวจเอก สราวุธตันกุล ผู้กำกับการสามกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองสั่งการให้ พันตำรวจโทต่อลาภตินมาศสารวัตรตำรวจท่องเที่ยวตากกำแพงเพชร จัดการประชุมเพื่อถ่ายทอดนโยบายและปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรมก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจในสังกัดและเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือตำรวจท่องเที่ยว ที โอ เข้าร่วมโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วย การประชุมสถานีตำรวจท่องเที่ยวตากกำแพงเพชร เพื่อถ่ายทอดนโยบายจากผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว การตรวจอาวุธปืนประจำกายตามวงรอบ และการปล่อยแถวกวาดล้างอาชญากรรม ก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้เพื่อสนองนโยบายของสำนักงานตำรวจท่องเที่ยว เพื่อเป็นการป้องกันปราบปรามและรักษาความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยว ได้เกิดความอุ่นใจในการเดินทางมาท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ในเขตพื้นที่รับผิดชอบ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจท่องเที่ยวตากกำแพงเพชรทุกนาย พร้อมปฏิบัติหน้าที่โดยตระหนักถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ